เฮ้ยถ่ายวิดีโอวะเนี่ย อืม
สิ่งที่ เพื่อนๆน้องๆและพี่ๆจะมอบให้แก่คุณครู ของเราณปัจจุบันนี้บรมครูของเรา ที่ปกเกล้าพระราชทานให้แก่โรงเรียนเบญจมาราช
ผมก็ถ่ายวิดีโอ ดูการกินนี่ <laughs> ว่าโดโซ อืม ว่าเต๋าไปมองเลยเนาะอืมถ่ายวิดีโอวะเนี่ย อ้าวไอ้นนท์ไปไหนล่ะนนท์ นี่อะไรวะ อืม เรียนเจียเตอเรียนเจียเตอ อืม อืม <laughs> โอ้ทำไมเพลงไม่ดังเลยอุตส่าห์จะเปิดเพลงประกอบเพราะไม่ดังเนอะ เดี๋ยว นี่ประกอบกับวิดีโอเลย เดี๋ยวประกอบกับวิดีโอเลยโอ้ครูสุดา <laughs> เออ เราประกอบกับเพลงเลยเออ คุณแม่อย่าลืมค่าหนี้เด็กเด้อ เดี๋ยวไม่จ่ายเด็กนะอืม เดี๋ยวให้เด็กเขียนให้ เอออันนี้วิดีโอแล้วเนี่ยประกอบกับเพลง เอ้ยได้ที่หนึ่งไหม นะได้เออ ถ้าไอ้โก้ไม่ได้ที่หนึ่งไอ้โก้ไม่ได้เรียนนี้แต่ที่มันไม่ได้มันต้องไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่กับป้าน้อยเขา เออกับครูกันนิกา อำเภอปราสาท ครับ เพราะถ้าเงื่อนไขเรียนนี่ต้องไอ้ที่หนึ่งไงมันไม่ได้ที่หนึ่งมันก็ไปเรียนกับป้าเขาป้าเขาอยากเอาไปอยู่ด้วย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้
เออเออแล้วนู่นข้างหน้ามี
อ่ายกให้หมดเลยเว้ย
พ่อเห็นมาแล้วเว้น ให้มาแต่แม่นี่ <laughs> อ๋อพ่อหลาน ถ่ายวิดีโอประกอบเพลงประกอบเพลง เอ้าบอลอิ่มวันนี้ เฮ้ยกินกินเนื้อย่างไหม เดี๋ยว เออกินได้อิ่มๆเลย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน นิรันดร